สบายดีสวัสดีพี่น้อง ได้มานาสมใจมิวกี้แล้วมันนี่ พอใช้ก็มา มิวกี้ให้ วิทย์ทางดำเลี้ยวเข้าทางแดงมาให้มาชุดทางย่านเอ้ยแพ้วขับรถ ลงเปิดคือหูว่าเอ้ยอันนี้บัดขับนะพ่อต้นคุมบึ้มบึ้มกับสมอย ขึ้นน้ำคนอื่นนะ ขึ้นน้ำเอ้ยแพ้วเพิ่นย่านจะเพิ่นเป็นเพียงย่านเอ้ยแพ้วพาล้มบ่ พากันเอารถมอไซค์มา พ่อพอใช้ ยังย่านรถค่าก็เลยยังบ่เอารถใหญ่มากเลยขับรถมอไซค์ตามหลังมา แต่ว่าทาง เบิ่งมื้อนี้มันอันนี้เติบละ รถใหญ่มาได้อยู่ เออ สิตกอยู่แล้ว
เลย กินบ่
คือฮู้ว่าบ่ปลอดภัยบ่มีพี่ ได้พอใช้มาฮอด บ่นั่งน้ำคนอื่นอย่าขับไว้ต้นบึ้มบึ้มบึ้มต้นคุมมันก็บ่ได้ย่านนะแพ้ว
โอเค ลงนะ
อันนี้ผัดนั่งน้ำน้องแพ้วผัด เพิ่นคือฮู้ว่าแบบน้องแพ้วขับรถบ่แข็งหั้นนะเพิ่นจักย่านได้เช้านี่ขนาดนั่งรถใหญ่น้ำกระเจ้าหวานนี่ก็ กระเจ้าต้นคุมนะหนึ่งเอ้ยย่าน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  คนอีหยังโบราณแท้รถเงี่ยงงวยง่ายงวยง่ายต้นคุมน้อยหนึ่งก็ย่านขนาดนั่งรถใหญ่ ข้าเมื่อนั่งน้ำพลอยชัยเด้อเมื่อให้ชุดทางย่าน รถแล่นอยู่กับย่านย่านพิลึกพิล่ำนั่งรถน้ำพลอยแพ้วฮะ ได้พลอยชัยมานะ เอ้ยบริมานาเป็นเดือนแล้ว อีกี้ก็ดีใจแล้วได้เลยพานา เอ้ยเดี๋ยวพลอยชัยมาเลยลูก
มาหมักมก
ยัง
มาหมักมก
เบิ่งมังโบบ
บไม่ใช้
เอาไปเบิ่งมังโบบอยู่แล้ว
หลวงบไม่ใช้
สบายดีจ้ะ <laughs> สบายดีจ้ะปะลุง อยากลง
ลงบ่ ลง
มาหมักมก
มันหูจักย่านเด้อเด็กน้อยนี่
มาหมักมก
หมกบวบไม่ใช้
นั่งรถยังก็ตามคำเป็นทางยากรถงวยง่ายจักหน่อยมัน
ไปเบิ่งรถนะใช้หมกบวบ
ย่านโลดมันคุ้มลงโลดเมื่อกี้ฮะ
ไปเบิ่งดู กินบ่มา
บ่ได้มานะแต่หึงเป็นเดือนแล้วเมื่อกี้ <coughs> บักดอกบ่มีแนวให้บักดอกกินซ้ำ
บอกเมื่อกี้ไม่ปลอดภัยบ่
รู้สึกว่าบ่ปลอดภัยบ่มิวกี้ กูยังว่า
มันบ่ได้พาลบหรือว่าทางแห้งเลย
บ่ ทางแห้งแล้ว
ตกมือนะคะมันตก
เมื่อวานมันบ่ได้ตกคำมันตกแถวนี้เมื่อวาน
เอา โตเหี่ยวใช้ชงละบาดนี้
เหี่ยวอา
โอ้ยไม่ใช่ไผ
คือบ่แก้ชงเหี่ยว
ไม่ใช่เฮา
คำมันตกมันคิดว่ายังเปียกกว่านี้อีกได้มันหุ่งสุกใหญ่ป้าผู้ได้ผู้เลืองเริ่มเลืองเลย
ยังบ่
ผู้พอดีจะไปหล่อมึงก็
เคยเห็นผมสุกเลย
เอ้ามันหน่วยใหญ่เนาะนี่
เดี๋ยวรถมากันเด้
ใหญ่ คำหูว่าทางแห้งเนาะ พ้นบ่ได้ตกค่ะเบิ่งทรงมือนะฮะคำมันตกเมื่อวานนี่คือบ่อนอื่นค่ะยังเปียกเปะๆอยู่ทางนะ อันนี้ทางมันแห้งแล้ว
เบ็ดที่มันใหญ่
คำหูว่าทางแห้งก็เอารถมาแล้วผัดบ่อนอื่นพ้นตกบัดบ่อนนี้ทางมาผัดพ้นบ่ตกเด้มือนะ
บนในพลอย
เลย
มาหุ่งไม่ใหญ่
คือใหญ่เนาะ
มุดเบี้ยวอีก
อยู่เฮือนคือบ่เห็นใหญ่ว่ะ นี่เด้นี่มันเหิมเลยอันนี้ก็ได้ ออกเหลืองๆจากหน่อยจนก็สุกแล้วนี่ นี่
ไปไปไปกินมาหุ่งปะ
ดอกไม้ลายพากันเข้าป่าแล้วบ่ได้มาเฮิง อุ้ยเมื่อกี้ให้มาสุดทาง ข้าเมื่อดีเมื่อน้ำพลอยชัยเด้อว่ะ นั่งทางหน้าพอพลอยชัยเด้อ มันย่านอะไรอีรอค่ะ
ย่านเนาะ
ย่านกระเดียกกระดอ เมื่อแล้วนั่งน้ำพลอยชัยเด้อลูก นั่งทางหน้ารถเด้อ กินมังหุงซุกอยู่ คาส่งจนจอนกันไปเบิดระวังเหยียบขี้งัว
หมุดเรียนก็ปีนได้นะฮะ
ไปไปไปย่างไปตารางผู้ไป
ย่านทะเลแค่มันครับให้กระเต็กมือให้กระเต็กคนนี้
คิดว่ามันสิเปียกกว่านี้ได้ทางเพราะว่าแห้งเติบอยู่ กินโบเบิร์ดบ่ลูกมามามา ไปบ่บัดนี้เออ
เหยียบขี้งัวได้นะ เออ
เออไง
ไปนั่งนี่เด้อ
ม่วนบ่ได้มานะมิวกี้
เอาไปลงให้น้องหน่อยแพ้ว ลงให้มันหน่อยแพ้ว
โอนเปลิน หุ่งหน่วยใหญ่ๆเนาะ ยาวเติบได้หน่วยมันอันนี้นะคะ อยู่เฮือนมีแต่หน่วยปุ่มๆ หน่วยป้อมๆหน่วยใหญ่หน่วยยาวอันนี้ต้นน่ะบ่ยาวปานใดแต่ก็ใหญ่
แล้วก็โทษนะ ใช้ตีรถ
เบิ่งบ่ได้มาแต่เฮิงเบิ่งดอกไม้จะเป็นดอกบ่ละพี่น้อง
มันบ่มีนะฮะ
บ่ได้มานาเฮิงแล้ว
ตัวเลียตัวบอก มันน้อยโพดบ่จ๊ะ
เกลือพี่น้อง
มันจ่อยลงเลยรู้มันทำนี่ เดี๋ยวมันแดดมาเลย จะจ่อยลงมาอีก
กำลังเริ่มดอกหันยังดอกบ่เต็มที่มันนะ ผักขี้เหล็กอันนี้ก็ดอกเลย
ถูกมันเลียบ่ได้เด้ ถูก
ผักขี้เหล็กพี่น้อง นี่ดอกดาวเฮืองกำลังดอกลาย มีแต่ป่าดอกดาวเฮืองแคมเทียง นี่อยู่นี่ก็มีกกดอกดาวเฮือง แต่ก็เจ้าประกาศเพียงแถวกลางบ้าน เฮ็ดเพื่องกับผู้ละยามมันเดือน5เดือน6ผู้ละมันออกยามดำนาผู้ละพี่น้องเอ้ย นี่เอาเสื้อมันไว้กวบไว้ เอาบุกวบไว้ให้ไก่สะอันนี้ก็ยังเบิด พอเวลาหอดยามปั่นเข่าก็ปั่นใส่บองเก่ามัน ไก่ ไก่ยืนกำอยู่ มักนาว เอามักนาวมือนำก่อนนี่โตมันกินได้ ตัวนี้มันยังน้อยอยู่ ตัวหมากตึงกินได้ ลายอยู่ตัวมันหมากรุ่นก่อนตัวแบบว่าพร้อมกินได้เลยนี่ สีมันก็สิต่างกัน โอ้ยขึ้นเทิงอีกเลยมิวกี้ ขึ้นเทิงเบะใหญ่เบะใหญ่ บ่ได้หวานโตมิวกี้กินมาเบิ้ลทางกินกินนี่ มังหุ่งค่ะ เออจางจาง บักดอกแดกบ่ได้เห็นบักดอกแดกแต่หึงนะจ่อยลง พี่กกนี่ กกนี่แห้งดกปู โตมันอนาเบิดเลยมักนาวนะเว้ยมันพอกินเบิดเลยเนาะ มันเหลืองเบิดเลยนี่ บ่ได้ค่อยเห็ดกินอิหยังใส่หมักนาว เมื่อมื้อแรงจิเอาเมื่ออยู่ดอกเอาเมื่อสุดก่อนช่องหน่วยช้ำหน่วยมันเน่าไปเลย ถ้าต้มยำนี่ใส่หมักนาวเปลืองอยู่ นี่มันพร้อมปิดเบิดเลยเลยพี่น้องเอ้ย เออ แก่ไปแล้วกกนี่ดกอยู่ มักนาวใหญ่ โมเมนต์มักนาวแป้นอันนี้มักนาวใหญ่ ดกดก สิพากันเข้าป่าทำไมต่อเลย
ก่อนแล้วอีค่อยใช้ที่ให้
เออ
ใช้มาหมวกกูเด้
ป้ามิวกี้ไว้ลำยาย ก็กล้วยก็ยังมันบ่งามดอกมันเป็นแบบหมักหินนะ มิวกี้อย่ามาปิดหมักนาวลิ้นเลยลูก จับเบิ่งละล่าเด้อลูกเด้อ อย่าหมักน้อยมันปิดเอาหมักใหญ่ฮั่น โอ้เพิ่นอยากปิดหมัก โอ้หมักแปบกำลังเริ่มมาก นี่หมักแปบแพ้วก็ไปบ่แพ้ว ฮะ
ไปกันนะ
เออ มันเครือผักถั่วแปบพี่น้องเลย ผักอีตู่ผักอีตู่ธรรมชาติบ้านเฮา หอมหมักบวบกำลังดอก เข้าป่าหน่อไม้คอยกะสีไปก่อนพี่น้องเอ้ยแม่ไปใช้ผลพาวแลนก่อนยันไปใช้ให้อยากไปนำ ดอกแดกเอ้ยบ่มีแนวให้กินซ้ำ เป็นผู้เจ้ามาแลนดีดีดีใจบ่เห็นแต่เฮง เครื่องหมักบวบข้างห้องน้ำพี่น้อง พอดีสิเล็มเอาหมักบวบพร้อมไปใส่อัน ไปใส่แกงหน่อไม้มื้ออื่น มาหาหน่อไหลสดๆจากกอเลยเนี่ยหมากน้อยมันพี่น้อง มันกำลังเริ่มมันยังหมากบ่ได้เนาะยังหมากบ่ได้กำลังเริ่มดอก เพราะว่าอันเครือหมากบวบนี่ปลูกน้ำลัง แต่หาปืนเอาขนาดจะมีพอได้ใส่ดอกพี่น้องสักซองสมากก็พอแล้วใส่แกงหน่อไม้ นี่ดอกดาวเรืองสนิทตัวน้อยๆ มีลายสนิทแบบน้อยแบบใหญ่มีเบิด พาพี่น้องเลาะเบิ่งป่าเข้า <coughs> ว่าเข้าแบบสำได้แล้วได้เป็ดแม่เพิ่นค้างไว้ เป็ดช่องสามโต มาเป็นเดือนแล้วตั้งแต่พ่อมิวกี้พามา ตั้งแต่มาเขียบบ่ทันได้ใหญ่ปานใด จนมาเขียบห่วงเบิดเลยพี่น้องเลย หาหน่อไม้แล้วก็บ่มีเวลาหาขุดจิหล่อเลย จิหล่อจิแหล่ก็บ่ได้กินเป็นเดือนละ เทียงตัวนี้ก็จนถล่มลงเบิด หลังจากบ่ได้มาแต่หึง ให้มันหักถล่มลงเบิดเห็นปะ พลอยใช้ก็พ่อมาลิ่นอยู่พี่ อ้อดอกหมากกระทัน คือสิหมากบ่ปีนี้ วางหน้าแรงหันยังมันใหญ่นี่มันใหญ่เลยดอกดกดก อ่ะเลาะเบิ่งป่าข้าวกันพี่น้อง หมากกระทินแก่ไปเลยเนาะเอาหมากกระทินแก่พร้อมเลย ว้าวกระทิน หมากกระทินลายแห้งอีหลีนี่ หมากแก่หมากอ่อนมีเบิดส่วนมากหมากแก่หลายหลายโอ้ยมืดเถอะวะ มืดมืด ไปใช้อยู่นี่ก็พอ โอ้เข่าโอ้ยสิได้เกี่ยวเข่าละเข่าเรื่องใบไหลไปละ บ่ได้มาโดนโดนละ ดอกแดกเอ้ยคือจ่อยแต่ไปหาผู้สาวช่วงนี้แม่เนี่ยไปลายมือมาเธอหนึ่ง บัดมือใดเพิ่นไปก็เลยจ่อย เขามันไปหาสาวแล้วมันจ่อยมาก็ได้ ไปหาแล้วก็บ่มากินข้าวกินน้ำ ข้าวยอด มันบ่งาม คำดำนี่เต็มตึงคักมันยังไงนี่ ผูกทั้งผูกพี่น้องสีสุกสีพ่อเกี่ยวล่ะ กับตัวนะ มัน สุกเป็นเกาะเป็นดอนดอนได้สุกกะจนสุกจนสิคุเบิดดอนบ่สุกกะยังบ่สุก นี่อันนี้สิเป็นเขางั้นเนี่ยจักหน่อยมันก็ว่าท่านได้ออก กำลังมาน ก็พอดีตามหลังกันนะเกี่ยวเข่าแต่ละปี เกี่ยวเข่าดอแล้ว ก็พอดีเกี่ยวเข่าอันนี้ต่อเข่าตัวมันบ่ทันได้ออกเลยนะ มันก็สิมาประมาณตามหลังกันพี่น้องเลย น้องแพรวกับแม่ย่างก่อน อันนี้เข่า โตอันดอนมันสุกก่อนพ่อเพิ่นก็ เพิ่นเกี่ยวเพิ่นก็คนมาใส่ตูบมันนี่ตูบเข่าเลยพี่น้อง คนมาไว้นี่ก่อน ผูกงัวเพิ่นเอางัวเขาไปผูก งัวเขาไปผูกกินหญ้าเด้นี่ ตัวมันสุกเราเกี่ยวอันนี้นี่แหละ มันสุกเป็นเกาะเป็นดอนมันสุกสมุนให้หนึ่งมันก็บ่เสมอกันหั่นนะ นี่พี่น้องบอลเพิ่นเกี่ยวค่ะคือมันสุกจนสิคุมันละได้ก็เลยเกี่ยวไว้ก่อน ไห่ใหญ่ที่ปล่อยปลาน่ะก็เรื่องเลยเด้เขาไห่ตัวหลุมตัวน่ะ อันนี้สิเป็นเขาเขาจะเอิ้นเขา11กำลังตั้งท้องบ่ทันได้ออก แต่เข่าตัวมันเรืองก่อนนี่คือเข่าดอแท้ๆเลย ตัวนี้แบบมันกลางๆตัวมันบ่ทันได้ออก ซ้ำนี่ก็เจ้าเอิ้นเรืองใบไหลเลยทุกคนเลย กำลังเรืองใบไหลก็จะเอิ้น ถูก ตัวเป็นดอนชุกเป็นดอนแห้งก็มีนะครับซ้ำนี่ยังบ่ได้พ่อเกี่ยวแล้วเขาเบิ่งใกล้ๆมันยังเขียวอยู่เห็นบ่ มันต้องสุกคักๆจังสิพอเกี่ยว แต่ก็อีกบ่เฮิงดอกถ้ามันได้เรืองซ้ำนี่แหละบ่ได้เฮิงนะ บ่ได้เฮิงก็ได้ออกมาหาเกี่ยวข้าวละ ฝึกซองแม่ลูกนะก็ มันได้หญ้าโอเคพี่น้องเอ้ยพอๆคลิปหน้าคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ หลังจากบ่ได้ออกมาให้มาหน้าก็ โอ้ยอยากพากันออกแต่เฮิงมันก็บ่มีโอกาสได้ออก มื้อนี้ก็ได้ออกมา มิวกี้ก็ถือใจเพนลายอยู่น้ำยายผู้เดียวนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพบพ่อกัน EP ต่อไปอยู่ก็หน่อไม้ไล่เนาะเป็นจังไดสิ หน่อไม้ก็ยังลายอยู่บ่ช่วงนี้เลยจังไดไปแล้วสบายดีพี่น้องไปกับทงไห่ทงนาของเฮานี่แหละเนาะ